ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้เรามาถึงพระธรรมฮีบรูบทที่ 7 นะครับ ข้อที่ 1 ถึง 28 ในหัวข้อจงเลือกสิ่งที่ดีกว่า จงเลือกสิ่งที่ดีกว่าพี่น้องครับการเลือกสิ่งที่ดีกว่าเป็นอย่างไร และเราจะเลือกสิ่งที่ดีได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันครับ พี่น้องอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่ทุกวันอ่านพระคำของพระองค์คิดใคร่ครวญแล้วก็เอาไปทำตามชีวิตดีขึ้นทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้เราจะมาอ่านด้วยกันนะครับพระธรรมฮีบรูซึ่งเป็นพระธรรมที่ ผู้เขียนได้เขียนพุ่งเป้าไปยัง คริสเตียนที่เป็น ฮีบรูหรือเป็นคนยิวมาก่อนนะในขณะที่เผชิญกับการ ข่มเหงความยากลำบากนะมี ทางเลือกนะว่าจะเดินในทางพระเยซูคริสต์ต่อหรือจะกลับไปยังทางเดิมก็คือเลือกที่จะ กลับไปยัง ระบบปุโรหิตแบบธรรมบัญญัติของโมเสสนะครับเราจะมาดูด้วยกันเนาะว่า วันนี้พระธรรมของพระเจ้า ให้ข้อคิดอะไรกับเรานะครับข้อที่1นะครับ เมลคีเซเดค ผู้นี้คือกษัตริย์เมืองซาเลม เป็นปุโรหิตของพระเจ้าผู้สูงสุด มาพบ อับราฮัมขณะที่ อับราฮัมกำลังกลับจากการรบชนะ กษัตริย์ทั้งหลายท่านได้อวยพรอับราฮัม อับราฮัมก็ถวายทศางค์จากสิ่งสารพัดแก่เมลคีเซเดคประการแรกนามของท่านแปลว่ากษัตริย์แห่งความชอบธรรม และประการต่อมาท่านเป็นกษัตริย์เมืองซาเลม ด้วยซึ่งหมายถึงกษัตริย์แห่งสันติสุข บิดามารดาและตระกูลของท่านไม่มีกล่าวไว้วันเกิดวันตายก็เช่นกันแต่เป็นเหมือนพระบุตรของพระเจ้าเมลคีเซเดคนั้นดำรงอยู่เป็น ปุโรหิตตลอดไป พี่น้องครับเมลคีเซเดคเป็นปุโรหิต ที่ ชอบธรรม แล้วก็เป็นกษัตริย์ของเมืองซาเลมก็คือเยรูซาเล็ม ในปัจจุบันนะครับก็เป็นเมืองแห่งสันติสุขนะเมืองที่เต็มไปด้วยสันติสุขสันติภาพที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้นะ แล้วก็ในพระธรรมของพระเจ้า นะผู้เขียนได้อ้างไปถึงว่า ในครั้งนะในพระธรรมปฐมกาลนะครับ อับราฮัมนะไปสู้รบกับกษัตริย์นะ5เมืองที่มาโจมตีเมืองของหลานคือโลทนะแล้วก็ยึดนะเอาไปเป็นเชลยแล้วก็ริบข้าวของไปแล้วก็โลทก็ มีคนที่อยู่กับโลทก็มาแจ้งแล้วก็อับราฮัมรู้ก็ไปสู้รบแล้วก็ชนะนะกษัตริย์เหล่านั้นนะและเมื่อกลับมาก็พบกับเมลคีเซเดคแล้วก็ถวายทศางค์ ให้กับเมลคีเซเดค นะและเมลคีเซเดคเป็นปุโรหิตที่ ไม่บันทึกว่าเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ตายเมื่อไหร่แล้วก็คือเป็นปุโรหิตที่อยู่ตลอดไปนั่นเองนะแล้วก็ ผู้เขียนได้ยกมาเพื่อที่จะให้เห็นว่าแล้วพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับข้อที่4นะจงคิดดูเถิดท่านผู้นี้ยิ่งใหญ่เพียงไรที่อับราฮัมผู้เป็นบรรพบุรุษของเรานั้นยังได้ถวายทศางค์จากสิ่งที่ริบได้นั้นแก่ท่าน และบรรดาเชื้อสายของเลวีซึ่งได้รับตำแหน่งปุโรหิตนั้นก็มีบัญญัติสั่งให้รับทศางค์จากประชาชนตามธรรมบัญญัตินั้นคือรับจากพวกที่พี่น้องของตนแม้ว่าพี่น้องเหล่านั้นจะสืบเชื้อสายจากอับราฮัมเช่นกันแต่เมลคีเซเดคไม่ได้สืบเชื้อสาย ของพวกเขา ก็ยังได้รับทศางค์จากอับราฮัมและอวยพรแก่อับราฮัมผู้ได้รับ พระสัญญา สิ่งนี้ค้านไม่ได้คือผู้น้อยเป็นผู้รับพรและผู้ใหญ่เป็นผู้ให้พร นะพี่น้องครับ ผู้ใหญ่เป็นผู้ให้พรก็คือผู้ใหญ่นะ มีอำนาจหรือเป็นคนที่นะสามารถที่จะอวยพรเขาก็คือมีตำแหน่งสูงกว่า ผู้เขียนได้ยกมาบอกว่า อับราฮัมซึ่งเป็นบรรพบุรุษแห่งความเชื่อ ยังต้องถวายทศางค์ให้กับเมลคีเซเดค แสดงว่าเมลคีเซเดคก็เป็นใหญ่กว่าแล้วเมลคีเซเดคก็ไม่ได้เป็นปุโรหิตที่มาจากเผ่าเลวี ไม่ได้มาจากเชื้อสายของอาโรน แต่เป็น ปุโรหิตที่พระเจ้าตั้งแล้วก็เลือกไว้นะ แสดงว่าเมลคีเซเดคก็ใหญ่กว่า อับราฮัมนั่นเองนะข้อที่8นะ ในกรณีหนึ่งทศางค์ก็รับโดยมนุษย์ที่ต้องตายแต่อีกกรณีหนึ่งก็รับโดยผู้ที่มีหลักฐานว่ายังมีชีวิตอยู่ นะ การ ถวายทศางค์ ให้กับปุโรหิตนะ ก็ เราเห็นภาพของการถวายทศางค์ให้กับปุโรหิตที่เป็นมนุษย์นะวันหนึ่งก็ต้องนะจากไป แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่เราเห็นก็คือ เมลคีเซเดคเป็นปุโรหิตที่ไม่มีวันตายไม่คือเป็นปุโรหิตตลอดไปนั่นเองนะ ก็ยังมีชีวิตอยู่ข้อที่9ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเลวีผู้รับทศางค์ก็ได้ถวายทศางค์ทางอับราฮัม เพราะว่า อับราฮัมได้ถวายทศางค์ให้กับเลวีเพราะว่าขณะนั้นเลวียังอยู่ในสายเลือดของบรรพบุรุษคืออับราฮัมขณะที่เมลคีเซเดคมาพบกับอับราฮัมดังนั้นถ้าความบริบูรณ์บรรลุได้ทางระบบปุโรหิตเผ่าเลวีเพราะว่าประชาชนได้รับธรรมบัญญัติโดยระบบนี้ทำไมจะต้องมีปุโรหิตอีกตามแบบอย่างของเมลคีเซเดคไม่ใช่ตามแบบอย่างของอาโรน มี สองทางที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็ให้ชนชาติอิสราเอลได้เห็นก็คือตามระบบของอาโรนแล้วก็ตามระบบที่พระเจ้าจัดตั้งนะพระองค์ทรงรับรองและพระองค์ทรงปฏิญาณนะพระองค์ทรง ให้มีปุโรหิตนะข้อที่12เพราะเมื่อระบบปุโรหิตเปลี่ยนแปลงแล้วธรรมบัญญัติก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปด้วยเพราะว่าพระองค์ที่เรากล่าวถึงนั้นมาจากเผ่าอื่นซึ่งเป็นเผ่าที่ยังไม่มีใครเคยทำหน้าที่ปรนนิบัติที่แท่นบูชาเลย เพราะเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงสืบเชื้อสายมาจากเผ่ายูดาห์ และโมเสสก็ไม่เคยกล่าวว่าจะมีปุโรหิตมาจากเผ่ายูดาห์ เผ่านั้นเลยพี่น้องครับโยงมาที่พระเยซูคริสต์ซึ่งพี่น้องชาวยิว นะที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์กำลังติดตามพระเยซูคริสต์นะ ให้ได้เปรียบเทียบไปยังระบบปุโรหิตแบบเดิมก็คือตามที่โมเสสได้เขียนหรือได้บันทึกไว้ว่าต้องมาจากเผ่าของ อาโรนนะเผ่าเลวี นะแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้มาจากเผ่าเลวีแต่มาจากเผ่ายูดาห์ พระเยซูคริสต์มาจากคนละเผ่าฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็ มาเป็นมหาปุโรหิตตามแบบอย่างของเมลคีเซเดคซึ่งพระเจ้าทรงจัดตั้ง ผู้ซึ่งในข้อที่ 16 ผู้ซึ่งเป็นปุโรหิตโดยไม่ได้รับการแต่งตั้งตามธรรมบัญญัติเรื่องเชื้อสายแต่โดยฤทธิเดชแห่งชีวิตอันไม่สามารถจะทำอะไรได้ ไม่ได้มาจากระบบเชื้อสายแต่มาจากฤทธิเดชของพระเจ้านะแต่งตั้งเพราะมีพยานกล่าวถึงพระองค์ว่าพระเจ้าตรัสว่าเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ตามแบบอย่างของเมลคีเซเดค นะข้อที่18ในด้านหนึ่งธรรมบัญญัติขออภัย ในด้านหนึ่งบัญญัติเดิมนั้นก็ได้ยกเลิกไปเพราะมีจุดอ่อนและไร้ประสิทธิภาพในอีกด้านหนึ่ง เนื่องจากธรรมบัญญัตินั้นไม่สามารถทำให้สิ่งใด ให้สมบูรณ์ได้พระเจ้าจึงทรงให้ความหวังที่ดีกว่า นั้นซึ่ง โดยความหวังนั้นเองเราจึงเข้าใกล้พระเจ้าได้ พระเจ้าทรงยืนยันเรื่องนี้โดยคำปฏิญาณของพระองค์เพราะว่าคนอื่นๆเข้ารับตำแหน่งปุโรหิตโดยไม่มีคำปฏิญาณเลยแต่พระเยซูทรงเป็นปุโรหิตโดยมีคำปฏิญาณตรัสถึงพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงปฏิญาณแล้วและจะไม่ทรงเปลี่ยนพระทัยเจ้าจะเป็นปุโรหิตชั่วนิรันดร์ โดยคำปฏิญาณนี้พระเยซู จึงทรงเป็นผู้ค้ำประกันพันธสัญญาที่ดีกว่าเก่า ปุโรหิตเผ่าเลวีนั้นมีการสืบเชื้อสาย ขออภัยมีการสืบตำแหน่ง การหลายคนเพราะความตายขัดขวาง ไม่ให้พวกเขาปฏิบัติงานได้ตลอดไปแต่พระเยซูองค์นี้ ทรงดำรงตำแหน่งปุโรหิตตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงดำรงพระชนชั่ว นิรันดร์ พี่น้องครับ ผู้เขียนได้ให้ รายละเอียดกับพี่น้อง ชาวยิวคริสเตียนชาวยิว ให้เห็นภาพของ การเป็นปุโรหิตของพระเยซูคริสต์ที่ พระเจ้าทรง ให้ฤทธานุภาพของพระองค์เนี่ย ตั้งพระองค์เป็นปุโรหิต และ พระองค์เป็นปุโรหิตที่ ไม่มีข้อจำกัด ใน เรื่องความตายความตายไม่อาจที่จะขัดขวางพระองค์ไม่ให้ ทำหน้าที่ปุโรหิตตลอดไปได้ พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็น ผู้ค้ำประกันพันธสัญญาที่ดีกว่าพระองค์ทรงเป็นความหวังที่ดีกว่าพี่น้องครับในเช้าวันนี้หัวข้อคือจงเลือกสิ่งที่ดีกว่า พี่น้องคริสเตียนยิวเหล่านี้มีทางเลือกสองทางก็คือตามพระเยซูซึ่งเป็นปุโรหิตตลอดชั่วนิรันดร์หรือกลับไปยังแบบเดิม ก็คือทำด้วยตัว ของมนุษย์ซึ่งมีข้อจำกัดด้วยอายุขัยด้วยเวลาด้วยความตายที่ขัดขวาง จะต้องเลือกแล้วเลือกอีกจะต้องคัดแล้วคัดอีกแต่พระเยซูคริสต์เป็นผู้เดียวที่ พระองค์มาแล้วก็เป็นปุโรหิตตลอดไปข้อที่25เพราะเหตุนี้พระองค์จึงทรงสามารถช่วยคนทั้งหลายที่เข้ามาใกล้พระเจ้าโดยทางพระองค์นั้นอย่างเต็มที่ พระองค์ทรงช่วยได้เพราะพระองค์ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องใดๆ พระองค์ทรงช่วยทุกคนที่ เข้ามาหาพระองค์ พึ่งพระองค์ให้พระองค์เป็นปุโรหิตพระองค์เป็นมหาปุโรหิตในชีวิตของเขาพระองค์เป็นผู้กลางผู้ที่นำผู้เชื่อไปถึงพระพักตร์ของพระบิดาพระองค์ช่วย ให้ทุกคนไปถึง พระเจ้าพระบิดา ได้ ทุกเวลา เพราะว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ทุกเวลาเพื่อทูลขอเพื่อคนเหล่านั้น เราอธิษฐานต่อพระเจ้าในนามพระเยซูเราอธิษฐานทูลร้องทูลทุกสิ่งทุกอย่างโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ แล้วพระองค์ทรง อธิษฐานต่อพระเจ้าพระบิดาเพื่อเรา ตลอดเวลา พระเยซูคริสต์อธิษฐานเผื่อพี่น้องตลอดเวลา พระเยซูคริสต์อธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อพี่น้อง นะทุกเรื่องทุกด้าน ฉะนั้นเราพึ่งพระองค์โดยทางของพระองค์ข้อที่26นะมหาปุโรหิตเช่นนี้แหละที่เหมาะสำหรับพวกเรา นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดคือทางพระเยซูคือทางมหาปุโรหิตที่ไม่มีข้อจำกัดใดๆ นะข้อที่26กล่าวต่อไปว่าคือเป็นผู้บริสุทธิ์ พระองค์ทรง มาเป็นมนุษย์โดย หญิงพรหมจารีบริสุทธิ์โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ไม่มีบาปใดๆนะ ปราศจากอุบายในพระคำของพระเจ้ากล่าวไว้ไร้มลทินแยกจากคนบาปทั้งหลายและอยู่สูงกว่าฟ้าสวรรค์พี่น้องครับนี่คือ ทางเลือกที่ดีที่สุดที่เราเลือกคือทางพระเยซูคริสต์ผู้ทรงปราศจาก บาป ไร้มลทินนะ ข้อที่27ขออภัยพระเยซูไม่ต้องนำเครื่องบูชามาทุกๆวัน เหมือนอย่างมหาปุโรหิตคนอื่นๆที่ตอนแรกถวายสำหรับบาปของตัวเองแล้วจึงถวายสำหรับบาปของประชาชนเพราะพระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาครั้งเดียวเป็นพอเมื่อพระองค์ทรงถวายพระองค์เอง พี่น้องครับถ้าเป็นมหาปุโรหิตที่เป็นมนุษย์เขาจะต้องฆ่าแพะฆ่าแกะเพื่อที่จะ ชำระล้างบาปของตัวเองก่อนแล้วถึงจะ นะ ทำพิธี นะ ถวายเครื่องบูชาเนี่ยสำหรับประชาชนที่มาให้เขาทำหน้าที่เป็นเครื่องถวายบูชาแต่สำหรับพระเยซูคริสต์ไม่ต้องพระองค์ทรงบริสุทธิ์อยู่แล้วพระองค์ทรงไม่มีบาปอยู่แล้ว และพระองค์ทรงสามารถที่จะถวายเครื่องบูชาพระองค์ทรงทำเพียงครั้งเดียวที่ไม้กางเขน พระองค์สิ้นพระชนเพื่อเป็นเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์ทรงทำครั้งนี้เพื่อตลอดไปข้อที่28เพราะว่าธรรมบัญญัติแต่งตั้งมนุษย์ผู้อ่อนแอให้เป็นมหาปุโรหิตแต่ถ้อยคำปฏิญาณซึ่งตรัสภายหลังธรรมบัญญัตินั้นแต่งตั้งพระบุตรขึ้นผู้ที่พระเจ้า ทำให้เพียบพร้อมชั่วนิรันดร์พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่คริสเตียนยิว ได้เห็นตรงหน้านะคือสองทางเลือกทางเลือก แบบ มหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์คือพระเยซูคริสต์กับปุโรหิตที่เป็นแบบมนุษย์นะขอพระเจ้านำเรานะครับสรุปก็คือว่านะในสไลด์ต่อไปเลือกสิ่งที่ดีกว่าก็คือเลือกทางพระเยซู เอเมนนะครับเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเลือกทางของพระเจ้าที่ให้กับเรา ทางที่ง่ายที่สุดทางที่เราไม่ต้องทำด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์ทางที่เราไม่ต้องพึ่งกำลังของตัวของเราเอง ไม่ได้หมายความเราไม่ต้องทำอะไรนะเราจะต้องทำอยู่ในส่วนที่เราต้องทำ แต่ในส่วนที่ยากเราทำไม่ได้พระเจ้าเป็นผู้ทำพระเยซูคริสต์เป็นผู้ทำพี่น้องครับสำหรับเราในเวลานี้เราไม่ต้องฆ่าสัตว์เพื่อเป็นเครื่องถวายบูชาอีกต่อไปนะเราไม่ต้องเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงสัตว์เพื่อที่จะฆ่าเพื่อเป็นเครื่องบูชาอีกต่อไป นะเพราะพระเยซูคริสต์ได้ทำให้กับเราเรียบร้อยแล้วโดยพระองค์เราจึงได้เข้าเฝ้าพระองค์ได้พี่น้องครับเราเลือกทางของพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูเป็นผู้ค้ำประกันพันธสัญญา พระองค์ทรงรับรองว่า เรานะอยู่ในพันธสัญญาของพระองค์เรา อยู่เป็นประชากรของพระองค์นะพระองค์ทรงค้ำประกันด้วยพระองค์เองสองก็คือเป็นมหาปุโรหิตที่มาจากพระเจ้าเราเลือก เพราะพระองค์ทรงไม่ได้มาจากมนุษย์แต่มาจากพระเจ้า สามก็คือเพราะพระเยซูคริสต์เป็นมหาปุโรหิตที่บริสุทธิ์ปราศจากอุบายไร้มลทินแยกจากบาปพระองค์ทรงบริสุทธิ์พี่น้องครับเราเลือกมนุษย์วิธีการมนุษย์ไม่มีมนุษย์คนไหนที่บริสุทธิ์ นะไม่มีมนุษย์คนไหนที่ชอบธรรม นะแต่พระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ ไร้มลทินนะชอบธรรมบริสุทธิ์ สี่ก็คือเป็น มหาปุโรหิตชั่วนิรันดร์ไม่มีความตายมาจำกัดหรือมาขัดขวางพระองค์ได้นะพระองค์ทรงเป็นมหาปุโรหิตกับเรานะตลอดชั่วนิรันดร์ห้าก็คือ พระองค์ทรงถวายเครื่องบูชาครั้งเดียวเพียงพอสำหรับตลอดไป พระองค์ทรงทำครั้งเดียวเพื่อ เราไม่ต้องทำนะ ตลอดชั่วนิรันดร์นี่คือสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่ดีสุดพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าเนาะ สิ่งที่เราอ่านพระคำของพระเจ้าแล้วเราก็เอามาคิดแล้วก็มาต่อยอดนี่คือว่า เราเลือกสิ่งที่ดีกว่าแล้วอย่างไรบ้างพี่น้องครับตั้งแต่อดีตที่เรารู้จักกับพระเยซูคริสต์แล้วก็เดินในทางของพระองค์ นอกจากการที่เราเลือกทางของพระองค์ แล้วนะเลือกเชื่อในพระองค์พึ่ง ข่าวประเสริฐของพระองค์แล้ว แล้วมีอะไรที่เราได้เลือก นะสิ่งที่ดีกว่าแล้ว นะเราเลือกอย่างไรบ้างนะ โอ้พี่น้องเราขอบพระคุณพระเจ้าผมเชื่อว่าพี่น้องได้เลือกสิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่า ในทางของ โลกียวิสัยสิ่งที่ดีกว่าใน ทางแบบมนุษย์นะเราเลือกในทาง ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมพี่น้องครับเราเลือกในสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเอเมนไหมครับเราไม่ได้เลือกทำตามใจของตัวเองนะเราเลือกในสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์เราไม่ได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการถูกไหมครับเราเลือกที่จะนะ ฝึกนะชีวิตของเราแทนที่ เราจะเลือกปล่อยให้ชีวิตเนี่ยเป็นไปตามค่านิยมกระแสของโลกถูกไหมครับเราเลือกที่จะนะต่อสู้เอาชนะ นะ ซาตานวิญญาณชั่วศัตรูของเราที่ใช้ นะ ตัวตนของเราใช้เงินใช้ราคะตัณหาเป็นเครื่องมือเราเลือกที่จะต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นแล้วยอมจำนนต่อพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าถูกไหมครับพี่น้องครับผมเชื่อว่าพี่น้องได้เลือกสิ่งที่ดีกว่า อย่างต่อเนื่องในชีวิตของท่านพี่น้องครับขอให้เราได้ทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่าบ่อยๆว่าเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วจากนี้ไปนะข้อที่2นะเป็นอีกคำถามหนึ่งนะที่ผมเองก็ต้องถามตัวเองนะมีทางเลือกใดบ้างในชีวิตของคุณที่คิดว่ายังเลือกได้ไม่ดีและจะเลือกสิ่งที่ดีกว่า จากนี้ไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะบางอย่างเรายังเลือกยังไม่ดีนะแต่จากนี้ไปเราจะเลือกสิ่งที่ดีกว่าเดิม พี่น้องครับบางครั้งเรายังเลือกที่ว่าเอ๊ะ เรายังไม่อยากจะทำในสิ่งที่ตรงนี้เรารอไปก่อนเรายังไม่พี่น้องครับ เราเลือกสิ่งที่ดีกว่าคือเริ่มทำเลยดีไหม นะไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่งไม่ต้องรอวันแล้ววันเล่าเราเริ่มเลย เพราะเป็นสิ่งที่ดีสุดพี่น้องครับบางครั้งเราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะต้องใช้ตรรกะหลักความคิด แบบมนุษย์นะตามวิชาการตามหลักการของคนที่สำเร็จในโลกเขาก็คิดแบบนี้เราใช้หลักตรรกะของความเป็นมนุษย์พี่น้อง บางที ตรรกะของมนุษย์ก็มีข้อจำกัดเราเลือก ตามธรรมตามพระคำของพระเจ้า ดีกว่าไหมพี่น้องครับคำถามคือว่าเราเลือกทำตามพระคำของพระเจ้าทั้งหมดทุกข้อทุกตอนแล้วหรือยังนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเราเนาะ นะพระองค์นะให้เราได้เลือกทุกๆวัน นะ บางคนบอกว่าโอ้ฉันก็ไม่อยากจะเลือกไม่เลือกอะไรพี่น้องครับเรากำลังเลือกแล้วว่าไม่เลือกอะไร ฉะนั้นการเลือกว่าไม่เลือกอะไรเป็นการเลือกที่แย่ที่สุด ฉะนั้นการเลือกที่ดีที่สุดก็คือเลือกทางใดทางหนึ่งนะตัดสินใจแล้วก้าวต่อไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะเลือกทางที่ดีกว่าได้อย่างไรก็คือต้องอ่านพระคำของพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์พระองค์จะเปิดเผยแล้วก็สำแดงให้เราได้เห็นว่าทางไหนดีกว่าทางไหนพี่น้องครับหลายคนเลือกที่จะสบายๆพี่น้องครับหลายคนเลือกที่จะตื่นตอนไหนก็ได้ไม่ต้องมาควบคุมนะบางคนเลือกว่าจะใช้เวลาแบบไหนก็ได้เอา ที่พอใจนะเราจะได้ยินบ่อยๆนะเอาที่สบายใจพี่น้องครับถ้าเราเลือกในสิ่งที่สบายใจเป้าหมายปลายทางก็คือหายนะก็คือความลำบากนั่นเอง นะถ้าเราเลือกนะควบคุมตัวเองมีวินัยนะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ตามพระคำของพระองค์เราการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง พระเจ้าให้เราเลือกอยู่ตลอดเวลาแต่เราเลือกในสิ่งที่พระองค์ให้เราไหมเราเลือกตามที่พระองค์ประสงค์ไหมหรือว่าเราเลือกตามที่เราต้องการพี่น้องครับขอพระเจ้านำเราเนาะ เราจะรับการฝึกในทางของพระเจ้าเพื่อเป็นแบบอย่างหนุนใจคนรอบข้างได้ยังไงเราจะเลือกในการ เราจะ รับการฝึกในเรื่องของการเลือกในสิ่งที่ดีกว่าเพื่อที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างได้อย่างไรก็โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะพึ่งพระองค์ทุกวันทุกวันนะพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้จะฝึกเรานะทีละเล็กทีละน้อยไปเรื่อยๆและในที่สุดเราก็จะพบว่าโอ้สิ่งที่ดีที่สุดคือสิ่งนี้นี่เองแล้วก็เราจะมีกำลังแล้วคนรอบข้างว่าโอ้คนที่เลือกสิ่งที่ดีสุดชีวิตของเขาสูงขึ้นนะชีวิตของเขาดีชีวิตของเขามีสันติสุข แล้วเขาก็จะมานะเพื่อที่จะ รับการหนุนใจเราก็จะเป็นพระพรพี่น้องถ้าคริสเตียนไทยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นแบบอย่างในเรื่องนี้คนรอบข้างนะในชุมชนในที่ทำงานของพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ พลิก ฟื้นฟู พัฒนาเปลี่ยนแปลง ประเทศของเราจะไม่เหมือนเดิมเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันอะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตามนะร่วมใจการอธิษฐานครับ ก็แต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงให้เราได้เห็นข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าที่พี่น้องคริสเตียนยิวที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากและกำลังเลือกใน กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างพระองค์เจ้าข้าเราเห็นแล้วว่า พระคำของพระองค์ ชี้ให้เราเห็นถึงเลือกสิ่งที่ เป็น มาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากมนุษย์ ขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าที่เราจะนำเอาข้อคิดนี้ในการดำเนินชีวิตในการเลือกทุกวันทุกครั้งทุกเรื่องพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้านำเราพระองค์เจ้าข้าเราไม่สามารถที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดได้โดยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ซึ่งไม่มีข้อจำกัดใดๆนำเราฝึกเราสร้างเราให้เลือกสิ่งที่ดีอยู่เสมอที่ฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป